บาดเดฟังลองนะยาย จักไม่ปูอยากฟังหรือบ่ดอกลองกะไดแต่ว่าหันสีลอง ธรรมดาลำก่อนมันก็มีสั่นแล้วก็มีลองมีเตยค่ะ ให้ได้ฟังทุกรสทุกชาติเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ละเนาะ เพิ่นว่าบุญเด้อบุญพี่น้องได้สร้าง บุญเด้อบุญพี่น้องได้สร้างขอให้เป็นหนทางให้พี่น้องได้เที่ยวไต อีแม่เอ๋ยอย่ามีบาปมาแล่นเข็น อย่ามีเว้นมาแล่นตรงให้พวกญาติเด้อพี่น้องเจริญมั่ง แม่ลาเหมือนปีบาเดอนาย นอ ไปยังไงฟังลำลองบ่คิดวีเกวอนบ่มันมีติ่งติ่งอยู่แท้เนาะ อาละบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตกมาเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าเดือนสามคอยไข่ย้อนน้อยบานเป็นซอบุญขอจี้แล้วละบ่สังโฆได้รับฉัน เหตุมาเป็นขันขันแต่ปุณนาท่าสีเขาเจียวมาทานเงินถวายนอไก่พล เดือนมีหน้าผ้ากันเบาเอาบุญนอมหาชาติวานขอตอกดอกไม้เทียนไต่ปรารถนาบ่าวสาวยิ้มทุกหนาพากันแห่กันร้อนฟังเสียงพินเสียงแคนวันสะอ่อนทั้งลำปอนตกมาตอนเดือนหาคีบมันตากระแถมทาย บนเมตีแห่งขากไหลสูงน้ำให้พระเจ้าคนเท่าได้ผูกแขนคิดเห็นเด้คิดเห็นเจ้าแล่นแค้นแฟนนุ่นอยู่ทางไกลเด้นอจักสิเป็นของไผ บัดเทือถึงตอนท้ายเมษาไก่มาแล้วเดือนหกมาฟ้าตั้งเงา ฝูงนกย่างนกเจ้าเข้าพันษาเรียบร้อยแก่นแดนห้องโหลดบ่มีเหลียวล่องทงเขียวขจีส้มหยาหัวคุ้ยกะห่าวซืน บุญบังไฟเสียงมาเล็กเคลื่อนได้กินเหล้าห่วมกันเดือนเจ็ดมาว่านั้นเรียกว่าบุญสัมหะหรือเฉลิมทองใสปูตาโนหาเลี้ยงดีบ่นอปีนี้ฝนมาแห้งหรือมาคอยเบิ่งให้คักข้างไก่น้อยฝนฟ้าสิสำใด เดือนแปดมานั้นก็ได้เรียกว่าวสันตาเข้าพรรษาประจำปีบวชเรียนของเขาอายุ20เข้าบรรพชาเพิ่นว่าถือไต้วันสังฆาอุปสมบทสร้างให้เห็นแก้วว่าแก่นธรรมเดือนเก้ามามีแต่น้ำเต็มทงพุทธาหารเข้าประดับดินเทศสืบประเพณีไว้คาดแล้วไถกระพ้อมคอนดำหน้าเอ้ยยังนิดหน่อยเหลือหน้าโนนบ่แก่นน้ำปลาคอนหักอยู่แจ พี่สมศรี เดือน10มาม้วนแท้แท้ป่าลังลงหาไซ ฝูงปลาเข็งปลาขาวตรงล้อเตรียมไว้ ปั่นคันแท้แถวไตอัดหูหนูรอหักไผ่ ปลาดุกตัวใหญ่ๆเปียงใส่หอขอหน่อยโอ้ยใหญ่เลี้ยงจะเพียดผีบุญขอสากมือนี้เสียผาคำวันเพ่งไผกะพากันตกแต่งล้อเตรียมไว้พากันไงพาเขาผีตายายได้เอื้นเป่าเดือน11หัวลมสียาวยาวฝนฟ้าสีสังลากะปูนาจกไว้อนกบให้หาที่พึ่งพักไข่แย่งบักบวบน้อยพวกเหลื่อมหักผู้ถมเขาให้ยี่ควายเขากินเฟื่องละนอนห่มออกพรรษาหาถูกไตห่วงเขาหาแกงลีบนนี้ตีมันสุดซึ้งฟังเสียงลมสนุ วา เดือน12ลมหนาวเหียมมันตามาหอดแล้วมายามเจ้าได้พังไฟ บุญกฐินนั่นก็ได้เฮ็ดตามเหตุที่เคยทำทานสังโฆโลหลับแต่งตามนอเปิงบานจัดกันนั่นแน่สุดสิ้นกฐินเน่านอแผ่นเป่า เดือนหนึ่งมา พากันลงเกี่ยวเขานิมนต์เจ้าอยู่คำ เฮ็ดข้าวตอกดอกไม้อาหารแขกซุ่มสงบุกความตามฤดูกาลอยู่คำให้หลุดพ้นเดือนสองมาพากันโฮมลาแล้วจังเอาบุญคุ้มเขาใหญ่ แม่นบ่แม่เดือนสองมาพากันโฮมลาแล้วจังเอาบุญคุ้มขอใหญ่ พี่น้องไก่น้องไก่มาตักบาตรหยาดน้ำให้คุณคำแม่ลาสุปีให้คุณคำ แม่ลาสุปีว่าเด้อละนาย เอ้ย เอ้ย นอ